ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจำลอง สหายหลายคนนะคะ วันนี้ยายก็จะมาเยี่ยมป้าโทค่ะ ยายก็จะเอาซุปเทานี้มาให้ป้าโทนะคะ มาฝากป้าโทค่ะ เพราะว่า ยายได้กินอะไรก็นึกถึงป้าโทนะ เพราะว่าแกชอบซุปเทาค่ะ มันเยอะยายก็เลยแบ่งมาให้แกค่ะ เดี๋ยว เราก็พา ยายก็จะพา เอฟ ซี ไปหาบ้านป้าโทนะคะ เนี่ยค่ะ ทางลงบ้านป้าโทค่ะนี่ค่ะ ไป เดินทางไปเนาะ เดินตามทางไป ฮัลโหล อยู่บ้านไหมคะ คุณยายเอ๋ย คิดถึงจังเลย นี่ค่ะ บริเวณบ้านป้าโทนะคะ คิดถึงจังเลย ไม่ได้เจอไม่ได้พบปะกันตั้งนาน
นั่นล่ะ
คิดฮอดคิดถึง
จ้า
ก็เลยมาเยี่ยมหานี่
นั่นล่ะมาเยี่ยมมาคอยหาแน่
อืม ใช่ โอ้โห โอ้รุ่นไหนนี่ โอ้โห จับจังเลย
เออ นั่นล่ะ
อือหือสวัสดีค่ะ
รุ่น
คุณยาย
รุ่น จ้า
ยายโทนะบ้านเราสมัยตะกี้ไปขายกล้วยที่หน้าบ้านลุงนะคะ
จ้า
ตอนนี้ลุงมาอยู่แล้วป้าโทก็ไม่ได้ขายอะไรเนาะ
มันได้ขายอะไรคือฮอดคือถึงเราอยู่
เออใช่จ้ะ
ยายก็ได้
เราก็ไม่ได้โกรธได้เกลียดกันเนาะ
บ่บ่ได้โกดได้เกลียดได้
อันนี้นะยายนะ
ยายบลาอยู่
ยายนะไปซ่อนแล้วยายก็ได้เทามาเจ้ากินได้ไหม
จักกินได้อยู่ละมา
นี่ ชุบเทา
จ้า
ชุบมื้อเช้านี้ตาถาเป็นคนชุบเอามาให้เจ้า
เออ
อ๋อชุบเทาใส่ปลา
จ้า ขอบคุณหลายๆเด้
ไม่ได้ใส่อะไรดอกใส่ปลานะ
อ จ้าเนาะบ่ได้ใช้ประเด็ก
ปลาแดกไม่แน่ใจอ่ะ
เนาะ
คงไม่เป็นไรมั้งปลาแดกซื้อ
<laughs>
เจ้าบอกกินก็ให้ปู่โทกิน
เออค่อยเฮ้ยเออค่อยยันเห็นโชคประเด็กค่อยยันผี
อืมหมอ
ยันผีตาเขา
หมอเขาไม่ให้กินบ่
เออ
แล้วเจ้ากินอะไรได้ค่ะ
กินข้าวเจ้ากับปลา
อ๋อเจ้าให้ปลาโทปูโทกินเลย ปูโทไปไหน
ประจันอ้อยประจันอ้อยบักดำ
แล้วแล้วเอาไว้ที่ไหนตู้เย็นมีไหม
บ่มีมีเฮดบักคิดเหนียวไปไว้นะก็ตาห้อยค่อยนี่
ยานมันบูดไหมต้องเอาไปใส่ตู้เย็น
บ่บูด เออไปได้ตู้เย็น
มันร้อนนะ
ตู้เย็นจะเฮดบักคิดพูน
ขึ้นไปได้ไหม
ไหนอย่าดอกเอาไว้ฮะนะมันมีท่านบูดดอก
บูดได้ยายเพราะว่ามันหน้าร้อน
เออเห็นมันหนาวเชียวคัก
ก็ใช่ไง ไม่มีเนาะ
สบายละ
อุ้ยใจจริงข้อก็อยากเอาขึ้นไปไว้เฮือนบักกิดว่ะ
เออ
เออ
นายอยู่คนเมื่อกี้ก็มันอะไรเผลอ
ก็จะเอาขึ้นไปไว้เฉยๆนะ
อืม ขึ้นไปนี่
ยันมันบูดนะยันมือแรงยันปูโทไม่ได้กิน
เห็นตัวไม่ขี้คานขึ้น
หรือว่าเอาแช่น้ำไว้บ่
เออเอาเสียบักอะไร
แช่น้ำในโอ่งนี่
เออ
เนาะ
อืม
มันไม่บูดดอกคันแช่น้ำ
เออมีพูดเนาะ
เดี๋ยวไปแช่น้ำให้คุณยายก่อนนะคะ นี่ค่ะพ่อค่อยมัดดีแล้ว
เออมันมีเฮาเนาะ
อืม
เรามาเรายังล่ะโอ้ยคอยโชว์เฮงเยอะแล้วโอ้ยลองโอ้ย
นั่นล่ะ
อันนี้เยอะ
แช่ไปในน้ำนี่แหละมาแล้วก็บอกแก
อืมยานมันยานมันได้โชว์ประเดะ
อืมก็ไม่แน่ใจไม่ได้ถามตาถาเลยว่ะ
โน
อืม
เห็นมีโชว์ประเดะโชว์โยปะกัดชูโกเฮาโกเฮาล่ะ
ยายคงไม่เป็นอะไรนะมันแช่น้ำน้ำเย็นอยู่
เออเย็นอยู่ตลอด
อืม
เออ
คงไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยมัดอีกก่อนย่านมันน้ำเข้า
ไม่ได้เป็นเผือ
ค่อยก็อยากให้ปูโทกินไหม
อืม
อืม เออค่อย ได้กินอะไรค่อยก็นึกถึงอยู่ได้
เออ
เพราะว่ามันเยอะเด้เมื่อเช้าเนี่ย
อืม
โอ้ยขึ้นฮอดปลาโทเด้เนาะอ๋อขึ้นฮอดก็เอาไปให้สิวะ
มันผลออกมาที่เลือเท่า
ค่อยนะบอก
อืม
ค่อยไปซ่อนนะ
เออ
เอาไว้ใน
เออ
เอาไว้ในน้ำนี่แหละ
อืมมาละ
แกมาอาบน้ำแกก็จะเห็น
เห็น
แล้วไม่บูดดอกยายไม่บูดดอก
ยังละ ยังละบ่เออ เออ
โอ้น้ำใส่ทำเต็มเลยว่ะ
<laughs>
โอ้น้ำบ้านเจ้านี่ไหลจังเลยเนาะ
เออไหลอยู่ไหนเฮ้ย
น้ำบ้านค่อยคือบุไหลจ้ะ
แม่นบอดตีว่ามันสูง ในจังหน่อย
เออ
อืม อันน่ะมาพี่ชอนอะหกกันอะโมนึง
อืม อะไร
อันนี้
เออเขาให้เจ้าจะค่อยจะเอาได้ยังไง
เออเราถือว่าเยอะ
ก็ไม่เป็นไรหรอกค่อยก็จะจะได้กินต่อไปอยู่
อืม อ้าวขอบคุณหลายๆเด้อ
ไปผ่าตาหมดกี่บาท
หมดหลายบาทอยู่ไหน
อ๋อ วันนี้ค่อยก็ว่าจะลงไปซ่อนกระปูนี่แหละเนี่ย
เออ ก็ละได้
ได้ยุกระปูนะ
อืม
แต่กุ้งนี่ไม่ค่อยแน่ใจว่ะ
เออ
อืม
ปรุงเชื่อหลับมีหลายกระโดกระปูเชื่อหลับพอได้
ใช่ค่ะ
อืมขอบคุณหลายๆเฮ้ยดูดีไม่แห้งความเจ็บเฮ้ยได้ความคลายเฮ้ยมีเด้อลองเด้อ
จ้าถูกค่ะจ้าจ้า
นอนรับก็อืม
ค่อยก็บ่ได้มาเยี่ยมเจ้าเนาะค่อยก็ได้ยินข่าวๆว่าโอ้
นั่นล่ะ
สักวันหนึ่งเขาก็จะไปหาอยู่ดอก
เออ
อืม
นอนรับเขาได้เงินหมื่นนอนตื่นเขาได้เงินแสนเบนมือมาเขาได้แก้มมันนี่โชดทนหายยามาฟาดม่านหายยามาเวทเจ้าเด้อลองเด้อ
โอ้ โอ้ สา ธุค่ะป้าโทค่ะ
ขอบคุณหลายๆไป
สา
ทางน้ำเขาได้ผู้ช่วยเฮือไปทางเหนือเขาได้ผู้เฮงคาง
ธุ อืม
ไปกลางบ้านเขาได้ผู้เฮเห็นนำเจ้าเด้อหมอมเด้อ
สาธุค่ะ
ความเจ็บในไรความใครยังเขามี
สา
เฮ้อได้เห็นเดียวคุยเดียวเอ็นเดียวอยู่นี่ละเป็นลูกเป็นหลานอยู่นี่ละหมอมุเอ้ย
ธุ สา ธ จ้า
ฉันได้
คุณยายโทก็ให้พรยายเนาะ
จ้า
อืม
พ่อนั่นแล้วลูกหลานทั้งหมด
เออ ที่ที่อยู่บ้านเจ้านี่น่านอนว่ะนั่นนะมีที่นอน
อืมมานอนอยู่ได้เฮ้ยนั่งสะลึงอันนั้นมาแหละ
อืม เมื่อละบ่
ตะกี้น่ะฮกเลยแหละเป็นหลาน
มันบ่เก็บปัดกวาด
เออมันละเก็บปัดกวาดเธอสมัยมันหกเดี๋ยวนี้จะมีอยู่หกแล้วมัน
อืม
มันมีได้ผลแล้ว
ค่อยว่าจะชวนเนี่ยพาไปซ่อนนะ
อืม
ซ่อนเอากระปู
เออ
เมื่อคืนนี้ก็ลงไปก้านเขียดน้อย
ได้บอก
ได้
เออ
แง่มันก็ได้หกขีด
อืม
ค่อยก็ได้อยู่คำค่อยเนาะ
เออ
อันนั้นเจ้าพอได้อยู่บ่พักอันนี้นะ
หืม
พักเน่า
ไปเฮ้ยเท่าไปเรียบเบิ้ง
ค่อยว่าจะให้ปะให้ปูโทไปปลูกให้อยู่ผักเน่าค่อยปลูกมันบ่ติดไหม
โอ้อันนี้น่ะผลซื้อออกตลาด
อะไรนะ
ตลาดบางกุตู
ก็ยังราคาไปชื่ออยู่
อืม ไปหาเล่มเบิ้งทำได้เห็นหงจะว่าได้พอมือโชว์เก่งโชว์กอก มันเผยเขาไม่ได้เล่มที่สีหงหงแล้วได้แต่จีจิตมือคนใด
บ่ เออเดี๋ยว
พอได้อยู่ได้เห็นสีหงหง
แล้วค่อยจะไปเล็มเอาได้กำหนึ่งก็ยังดี
อืมไปเบิ้งหา
มีกำกระช่างสองสามเส้นโอ้ยตาถามักถ้าได้ปะโถย
เออ
มันต้มชูนน้ำเลยกับบักเลนะ
แล้ว
มันมักแบบนั้นเนาะ
และล้อไปแถวนั้นล่ะแล้วคือมันโป้งมันสีหึงแล้วไม่ได้ผู้เก็บ
อืม ก็จะลงมานี่แหละไปซ่อนนี่แหละเดี๋ยวค่อยจะมาค่อยเมื่อสะก่อน
อืม อืม
ค่อยเอาเท้ามาให้เจ้าน่ะ
เออ
ค่อยว่าจะมาเล่นอยู่ตอนอันนางจิตเพิ่นมาน่ะ
อืม
บ่มีเวลาค่อยก็ได้
มันไม่ได้เวลาละ ขันแห้ง
ไปเห็นแต่นะไปเห็นนาหลงค่อยก็เดี๋ยวเบิ่งโอ้ยขึ้นฮอดปะโทเด้เนาะว่ะ
<laughs> เนาะ
อืม
คือฮอดเดี๋ยวอยู่ได้
ไปเล่นอยู่พุ่นว้ายค่อยขึ้นฮอดได้ค่อยไม่ได้ลืมเจ้าได้
อืม นั่นแล้ว
อีหลี ค่อยว่าจากใจจริงได้อันนี้นะ
เออ
ทำเชื่อไทยบ้านคนบุญเถอะ
อืม
นามสกุลเงินน้ำเลยว่าของเจ้า
อืม
แน่
น้ำ
นามสกุลเงินนามนะคะไม่ใช่ว่าไม่ใช่เอ่อไม่มีนามสกุลนะโคตรเง่าสักราชก็อยู่นี่เด้อ
เออ
อืม อืม
โทษมันอันเพิ่นเอาหนูมาส่งเฮ้อเช้านี่
เพอบักโท
อืม
อืม ปิ้งกินหนูก็แกงบ่ได้ได้ใส่ปลาแดก
เออ เออ
อืมปิ้งกิน
แกงชุดน้ำแหละเพลือไปหาละแกงผักแกง
มื้อเช้านี้กินข้าวกับอะไรจ้ะ
กินข้าวกับปลาทู
โอ้ปลาทูไม่ผิดตาเหรอ
กินข้าวกับปลาทูเมื่อเช้านี่ เออ
ปลาทูมันไม่ผิดตาบ่
จักแล้วมาจากไหน ผิดบ่ผิด
เอา
พอถ้าโอ๊ยประชุบ ก็แต่เกิดมันไม่ได้เยี่ยมตลาดแต่ถือแล้วมันไม่เคยไปมันก็ไป
โอ้ย
ไปเยี่ยมแล้วตลาด
ไม่ไปก็ต้องไปแล้วป้าโทเพราะว่ามันไม่มี
อืมโลกเอ้ยกันไป ไปกันยะมากกันยะอะไรไม่ไป
โอเคประมาณนี้ค่ะ ยายขอจบคลิปแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้คุณยายด้วยค่ะ มาเยี่ยมป้าโทค่ะ ยายก็ขอให้ป้าโทหายเร็วๆนะค้ะ
เอ ยสาธุขออยู่ดีมีแห้งละ
อ่า รักษาสุขภาพด้วยค่ะ เบาหวานขึ้นเท่าไหร่
จ้า จ้าเบาหวานขึ้น เบาหวานบ่ได้เช็คแต่มาตกแต่โรงพยาบาลพุ่นใดเฮ้ย
บอ
ดู บ่ได้เช็คตกแต่หึงพุ่นละ
อืม อืม
อืม
โอเคประมาณนี้ค่ะ ขอลง จบคลิปแค่นี้ค่ะ
จ้า
ขอบคุณป้าโทมาก ๆ นะคะ
เออขอบคุณหลายๆ
จ้า